ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดง ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจาะลึกเพียงประเด็นเดียว ทุกวันวันละไม่เกิน 5 นาที ขยี้ตีและขยาย ให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องราวนั้นอย่างละเอียดกระชับและได้ใจความ พอได้ยินข่าวจากหลายสื่อว่าเจดอนซานโชอยากไปลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมถึงกับหูผึ่งเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่ว่าจะเชื่อนะครับ แต่ว่าเรามีหน้าที่ต้องมาหาข้อมูลให้แฟนๆทราบกันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงกันแน่ครับ ซึ่งสื่อที่รายงานข่าวนี้คือคิกเกอร์ครับ สื่อ tier 2 จากเยอรมันครับ โดยระบุว่าตัวนักเตะต้องการไปเล่นที่ลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสการลุ้นแชมป์ที่มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งรายงานข่าวชิ้นนี้มาพร้อมกับเนื้อหาที่บอกว่าดอร์ทมุนด์จะไม่ลดค่าตัวที่ตั้งไว้ 108 ล้านปอนด์โดยเด็ดขาดครับ การใช้บุคคลที่ 3 เพิ่มเข้ามาในข่าวย้ายทีมเป็นเทคนิคที่ทีมฝ่ายขายมักใช้ เพื่อเร่งให้ฝ่ายผู้ซื้อเนี่ยพยายามจ่ายเงินใน rate ที่พวกเขาต้องการครับ หรือว่าพยายามเร่งให้ฝ่ายซื้อยอมปิดดีลในตัวเลขดังกล่าวมาซะ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับดีลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเมื่อช่วงเดือนมกราคม กับการดึงบาร์เซโลนาเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวครับ และอีกไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังจากนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ได้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไม่ได้บอกว่าคิกเกอร์ไม่น่าเชื่อถือนะครับ แต่ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างผู้สื่อข่าวเยอรมันกับตัวแทนของดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจเป็นเจตนาบางอย่างครับเพื่อดึงชื่อของลิเวอร์พูลเข้ามาเกี่ยวข้อง และก็เพื่อพยายามเร่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจ่ายเงินเต็มจำนวนให้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อไปถามฝั่งอังกฤษครับเรื่องนี้ทีม Sky Sports สื่อ tier 4ครับเซตนักข่าวไว้ดูแลเรื่องของซานโชไว้ 3 คนครับได้แก่หัวหน้าทีมอย่างเจมส์คูเปอร์ tier 2ครับคาเวโซฮิโค tier 3นะครับและก็ผู้สื่อข่าวหนุ่มไฟแรงอย่างดาเมสเชที่เข้ามาร่วมทีมเดียวกับคูเปอร์ด้วยนะครับผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier 4ครับตามระดับความน่าเชื่อถือของ Sky Sport แบบรวมๆก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าคูเปอร์โซฮิโคแล้วก็เชค่อนข้างจะให้เกียรติไว้ใจซึ่งกันและกันและแบ่งงานกันทำครับโดยคิวของการออกมารายงานข่าวในวันนี้เป็นของโซฮิโคแล้วก็เชครับพวกเขายืนยันนะครับว่าไม่ได้รับรายงานว่าซานโชอยากย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะครับและก็บอกอีกครั้งนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นเพียงทีมเดียวที่ติดต่อขอซื้อซานโชไปร่วมทีมครับ แน่นอนว่าช่วงต้นของตลาดนั้น power หรือว่าอำนาจของการเจรจานั้นยังอยู่ที่ฝั่งผู้ขายนะครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกมากนั่นทำให้ดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายออกเงื่อนไขหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้องจ่ายเงิน rate 108 ล้านปอนด์ต้องจ่ายภายในวันที่ 10 สิงหาคมเท่านั้นหรือแม้แต่นักข่าวสายเยอรมันครับซึ่งแน่นอนว่ารับสารรับข่าวมาจากดอร์ทมุนด์นี่แหละครับที่รายงานว่าไม่แน่นะซานโชจะย้ายไปทีมอื่นก็ได้โดยที่ดึงชื่อของลิเวอร์พูลเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นทีมแรกนะครับ เชซึ่งเป็นลูกทีมของคูเปอร์นักข่าวรุ่นพี่ในระดับ tier 2นะครับรายงานว่าแน่นอนอยู่แล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงไม่จ่ายเงินเต็มจำนวน108ล้านปอนด์ให้ดอร์ทมุนด์จะจ่ายทำไมล่ะครับในเมื่อพวกเขาเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ดีลนักเตะอยู่ในเวลานี้ครับนั่นก็ทำให้สู่ตัวละครที่3กำลังจะถูกดึงเข้ามาเล่นโดยมีชื่อของลิเวอร์พูลถูกโยงเข้ามาอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลยากครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือลิเวอร์พูลยังคงมี3ประสานตัวบนซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็โรเบโตฟิมิโนอยู่ในทีมครับยากที่นักเตะคนไหนจะไปแล้วแทรกตัวจริงได้เลยนะครับและ2คือทีมหงแดงนั้นก็ยังไม่สามารถใช้จ่ายอย่างคล่องตัวได้เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นครับเหลือเวลาอีก12วันครับตาม deadline ที่ว่ากันว่าดอร์ทมุนด์ได้ตั้งเอาไว้นะครับซึ่งนั่นเหตุผลครับว่าทำไมเอ็ดวูดเวิร์ดถึงเจรจาดีลนี้ช้าเพราะว่ากันตามตรงนะครับทีมคู่ค้าแต่ละทีมที่ดีลกับยูไนเต็ดเนี่ยก็โหดกับเราเหลือเกินครับอย่างที่คูเปอร์ได้บอกเอาไว้นะครับยูไนเต็ดจะต้องพยายามดีไซน์ออกแบบดีลนี้ให้เป็นตัวเลขที่น่าพอใจสำหรับทั้งสองฝ่ายครับอาจจะเป็นการแบ่งจ่ายไม่ได้จ่ายเงินก้อนเต็มจำนวนก็ได้นะครับแต่ว่าคงจะไม่ใช่การโยนเงินตู้มก้อนเดียว108ล้านปอนด์แน่นอนซึ่งดอร์ทมุนด์เองก็รู้ดีครับว่าคงจะไม่มีทางได้เงินก้อนนี้หรอกนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ต้องใจดีสู้เสือเพราะถ้ายอมทางฝั่งเอ็ดมากเนี่ยก็จะโดนต่อราคาจนถูกเกินไปครับทางสายกลางคงจะต้องเกิดขึ้นกับดีลนี้แต่ก็คงไม่ใช่วัน2วันที่เราทราบกันนะครับลุ้นข่าวย้ายทีมดีลใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณต้องรับชมหนังเรื่องยาวครับอย่าลืมเตรียมป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมไว้นะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้คงไม่ได้กินเวลาแค่3ชั่วโมงแน่นอนครับ